เธอโกหกกับมด
แกนั่นแหละที่โกหก
ฉัน ไม่ได้โกหกแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราไม่มีทางรู้หรอกว่าใครโกหกหรือเป็นคนปลิ้นปล้อนตอแหล
คือ
ทำไม
งับปากไม่ทันแล้วตอนนี้
เราไม่มีทางที่จะรู้หรอกว่าใครโกหกเพราะนี่คือช่วงใหม่ของทอล์ก-กะ-เทยที่ชื่อว่า แป๋มปดมดเท็จ
แปมปดมดเท็จ
เดี๋ยวก็กระเด็นไปเนี่ยเดี๋ยวก็กระเด็นเลย
เกิดไปโดนกล้อง
ใช่
โอ้ย
จำผิดแล้ว นี่โต้งเอง
แล้วนี่ใคร
อะไรนะ
นี่ใคร
ก็
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ แล้วคนดูอยากรู้มาว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเราถึงต้องมีช่วงนี้ขึ้นมา
มีคนไหนจะบอกชื่อสักคนสิคนดูที่บอกมีคนดูอยากรู้
มีคนดูส่งไปรษณียบัตรมา
ที่ตู้ปน3ปนฟวังทองหลาง กูไม่เข้าใจว่าทำไมทุกรายการทีวีต้องส่งไปที่ปนฟวังทองหลางด้วย
คือที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก็คือเวลาเราคุยกันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราคุยเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนั่นเอง
อย่าเรียกว่าเล่าดีกว่า เธอนั่นแหละ ใช่ไหมเธอเล่าต่างๆนานามันค่อนข้างมีความยากว่า
มันเป็นเพราะอะไรถึงรู้สึกว่าเอ้ยมันเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงมันเกิดจากอะไร
ฉันไม่ เอาอย่างนี้ฉันยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อแล้วเธอมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า ฉันขอลองจับแขนเธอหน่อยสิเอ้ยเธอจับได้
แต่มองไม่เห็นเงาตัวเองในกระจก เนี่ย
ฉันเห็นเงาตัวฉันนะแต่ฉันไม่เห็นเงาหัวฉันว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างเกมขึ้นมาหนึ่งอันอันนี้ถือว่าเป็นไพลอตรายการใหม่เราทำมาในทอล์ก-กะ-เทยก่อนนะคะกับแป๋มปดมดเท็จนะคะ กติกาไม่ได้ยากอะไรในนี้จะมีใบหนึ่งเขียนว่าจริงใบหนึ่งเขียนว่าเท็จ เราสองคนจับฉลากใครจับได้จริงก็เล่าเรื่องจริงใครจับได้เท็จก็เล่าเรื่องเท็จ หน้าที่ของเรา สภาเผ่า ก็คือฟัง แล้วก็วิเคราะห์ว่าใคร พูดเท็จ
ซึ่งปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะก็คือมดจะเอามือลงไปจับได้ยังไง
เดี๋ยวฉันหยิบของฉันก่อนแล้วเดี๋ยวฉันหยิบใส่มือเธอ
หรอ
เดี๋ยว
จริงเราสองคนจะไม่รู้กันมาก่อนว่าจริงๆใครจะเล่าเรื่องอะไรแล้วก็ มันนอกเหนือจากกติกาเรื่องนี้แล้วมันมีอะไรที่มันยั่วจิตใจมากกว่านั้นอีก
ยั่วจิต
จริงๆนั่นก็คือเพศสภาพของพวกเรา
นั่นก็คือ ซึ่งถ้าไทยถูกจะได้รับรางวัล
3,000 บาท
อ๋อ
ฤดูร้อนนั้นฉันเป็นนักว่ายน้ำค่ะ
เอ้ย
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะมดเป็นนักกีฬาว่ายน้ำตั้งแต่เด็กแล้วสังเกตได้ว่าของมดนั้นยาวมาก
แขน
จริงๆการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมันก็คือส่งผลให้มดเนี่ยตัวสูงยาวมากๆตั้งแต่เด็กมดไม่ใช่นักกีฬาแบบว่าธรรมดาด้วยจริงๆแล้วมดแบบเป็นเงือกสาวเจ้าสาว
เออ ไอสอนสวรรค์เหมือนไอสอนสวรรค์อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะสอนสวรรค์ขยันยิ่ง
ไม่ใช่ภูวิจิตร
เป็นเงือกสาวเจ้าสาวนะคะแล้วก็ skill ของมดนั้นโดดเด่นมากมดชนะการแข่งขันนะคะทุกประเภทเลยเพราะว่ามดมีทักษะในทุกๆท่าเลยนะทุกๆท่าเลยมดเป็นตัวแทนของโรงเรียนการแข่งขันนี้เป็นระดับที่ใหญ่มากนะคะมดมันมีการเก็บคะแนนมาเรื่อยมานะแล้วคะแนนมดนำโด่งมาตลอดจนทำให้มดได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งจึงทำให้อยู่ในลู่กลาง
เออ
คนที่อยู่อันดับหนึ่งคือจะได้อยู่ลู่กลางถูกไหมคะ แล้วมด ในวันแข่งขันเนี่ยมันก็จะมีแบบนักกีฬามาจากหลากหลายโรงเรียนในการแข่งขันนั้นเนี่ย เป็นการแข่งขันแบบเดี่ยวผสมคือคนหนึ่งว่ายสี่ท่า
มีท่าอะไรบ้างนะ
คือ ก็คือ มีแม่คุณมีท่าเรือของสารไหมคะ ท่าเรือของเตย
ท่ามหาราช
ก็คือมีสี่ท่าเรียงตามลำดับนะคะก็คือท่าแรกก็คือท่าผีเสื้อนะคะ ท่าที่สองคือกันเชียงค่ะ ท่าที่สามก็คือท่ากบค่ะ และท่าที่สี่คือฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์เราทำยังไงคะไปค่ะ
คน
อะไรนะ
เขาให้เล่ากี่นาทีคะ คือยังไม่ถึงแก่นของเรื่องว่าคืออะไรเลย มันจะเข้าเรื่องแล้ว
เออ
สามท่าแรกมดนำมาโดยตลอดมดไม่ห่วงเลยคือพูดง่ายๆมดเป็นราชินีเจ้าสาวเพราะฉะนั้นนี่คือมดเป็นตัวเต็งแน่ๆนะคะต่อให้ลู่สามมาจะมาแบบใกล้เคียงแค่ไหนมดรู้ว่ายังไงมดชนะเพราะว่ามดแบบเตรียมพร้อมมาอย่างเต็มที่
เออเออ อืม
จนกระทั่งถึงท่าสุดท้าย มดตัดสินใจว่า มดจะทุ่มเทแรงทั้งหมดที่มีนั้นน่ะในการที่ทำให้รอบสุดท้ายอะมดชนะแบบขาดลอยให้ได้
อืม
จังหวะกลับตัวนั้นเองมดรู้สึกว่ามดจะรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีและถีบตัวเองให้แรงที่สุดค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กางเกงว่ายน้ำหลุดค่ะ
จะว่ายต่อหรือจะยังไง
และนั่นคือจุดที่แบบจะเอายังไงกับชีวิตตอนนั้นคือมดรู้สึกว่ามันพังมากสำหรับมดคือแบบจะไปต่อหรือพอแค่นี้
เออ
นี่พูดแล้วจะร้องไห้ คือมันไม่น่าเกิดขึ้นอ่ะคือ
ซับก่อนเออซับก่อนซับหน่อยซับ
อันนี้เอาอะไรมาซับเขา
เอาดอกไม้ดอกไม้กลีบดอกกลีบดอก
คือเหตุการณ์นี้มันไม่น่าเกิดขึ้นคือ ย้อนกลับไปสักนิดนึงว่ามดอะจริงๆแล้วอะเห็นมดเป็นแบบนี้จริงๆมดเป็นคนขี้อายมาก
อืมอืม
แล้วในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ พูดง่ายๆนะมันคือสภาพเปลือยเปล่า
อุ้ย
อะไรคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเฮ้ยอยู่ๆมันจะหลุดออกไปได้เลยขนาดนั้นเลยเหรอคือการที่เราจ้วงมาตลอดทางอ่ะ มันคือเรากางเกงมันอ่ะมันก็ไม่ได้
มันก็ล้นนะมันก็ล้น
มันก็จะล่นอยู่แล้วเราตอนนั้นเราก็คือเด็กมากด้วยแหละ เพราะฉะนั้นการที่หลุดไปเลยมันคือมันหลุดออกไปเลยมันหลุดออกไปจากตัวเราเลยแล้ว
อืม
เราจะต้องทำทุกวิถีทางตอนนั้นเรารู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้คนอ่ะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
อืม
แต่ยอมรับว่าสติเราอ่ะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเพราะฉะนั้นจากตอนนั้นที่นำอยู่ก็คือพังมาตอนนั้นคือ พยายามที่จะว่ายไม่ให้ก้นเราลอยเหนือน้ำเพราะถ้าก้น ด้วยท่าฟรีสไตล์ที่ก้นไม่ลอยเหนือน้ำ ก็คุณคิดดูก็คือเหมือนก็คือคุณว่าลูกหมาตกน้ำแล้ว
เออเออ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือเราไปต่อนะแต่ไปต่อแบบพังๆก็คือไม่ให้ก้นเราเหนือน้ำขึ้นมา ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือสุดท้ายเนี่ย เราไม่ได้เหรียญอะไรเลย
โอ้ยทางที่นำมาตลอด โธ่ไม่เป็นไรนะ เรื่องของฉันบ้าง ก็คือมดเนี่ย ฉันฟังแล้วก็เพลิน แล้วมองหน้าเขานานบางทีมันก็ ฤดูร้อนนั้น ที่ฉันหลงป่า ใครที่รู้จักฉันเนี่ยจะรู้ดีว่าฉันเป็นคนชอบว่าฉันไปเที่ยวเวลาไปเที่ยวฉันไปเที่ยวคนเดียว บ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแมตช์นั้นน่าจะเป็นแมตช์ที่ไปเสม็ดหนแบบคนเดียวหนแรกจำได้ว่าที่พักที่ไปพักเนี่ยอยู่ที่หาดลุงดำเนี่ยนะหาดลุงดำซึ่งมันจะต้องข้ามจากหาดหนึ่งอ่ะซึ่งแบบฉันไม่อันเนี้ยฉันยอมรับว่าฉันไม่แน่ใจจริงๆว่ามันเป็นตรงมะนาวหรือว่าตรงหาดทับทิมอะไรเงี้ยที่มันต้องข้ามเขาไปแล้วมันจะไม่เอาใหม่ขอโทษไม่ใช่ลุงดำด้วยแสงเทียน
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ใช่พูดลุงดำเหรอเออแสงเทียนหาดแสงเทียนซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับหาดลุงดำ คืออันเนี้ยที่บอกว่าไม่แน่ใจมันเหมือนเราต้องไปลุงดำแล้วข้ามเขาถึงจะไปเป็นแสงเทียนใช่ไหมมันหาดเลยหรือจากตรงแบบทับทิมแล้วข้ามเขาไป อะไรประมาณเนี้ยฉันแบบอันค่อนข้างลางเลือนถึงแต่ว่ารู้แต่ว่าอยู่หาดแสงเทียนและต้องข้ามภูเขา แต่ว่าด้วยความที่หาดแสงเทียนก็คือไม่มี อะไรเลยก็คือเป็นแบบบังกะโลไม่กี่หลังอย่างเงี้ย
อืม
อาหารการกินความสนุกสนานมันก็ไม่ได้มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือจะต้องข้ามเขานี่แหละมาหาข้าวกินน่ะไอตอนมาเนี่ยมันคือช่วงประมาณ5 โมง6 โมงใช่มันก็ยังแบบพอจะเห็นแบบเดินได้สบายอะไรเงี้ยปรากฏพอเราไปอยู่เริ่มเจอกินเหล้าไปได้คนเดียวก็แบบว่าทักทายนักท่องเที่ยวอะไรของเขาใช่ไหมกว่าจะกลับเนี่ยก็สักประมาณ 2-3 ทุ่ม ซึ่งทางเข้ากับมันไม่มีมันมองไม่เห็นแล้วอะ แล้วฉันก็จำได้ว่าฉันเดินเข้าไปแบบมันต้องเดินขึ้นเขาแบบกูจำได้ว่ากูเลี้ยวไปทางไหนกูเลี้ยวผิดทางอะแล้วมันก็คือแบบไปไหนไม่รู้แล้วค่อยไปเรื่อยๆแล้วกูรู้สึกว่ามันไม่คุ้นนะเว้ยแบบ กูว่ามันไม่ใช่นะมันไกลไปแล้วนะแล้วกูก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะมั่นใจแล้วว่าหลงสมัยนั้นก็คือมีโทรศัพท์มือถือ Motorola T10 ที่มันเอ้ยหรือ Sony Ericsson T10 อะที่มันพับๆอะก็เลยโทรไปที่รีสอร์ทแบบหลงทางอยู่ในป่าตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอยู่ตรงไหน ใครจะไปตอบถูกว่าอยู่ตรงไหน ถ้ากูรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะกูก็เดินกลับมาแล้วป่ะ
เออ
นึกออกป่ะ คือเขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นแบบนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งหยุดอยู่ตรงนั้นไปเลยแล้วเดี๋ยวคนจากรีสอร์ทจะมาเดินตามหาก็คือฉันก็คืออยู่กลางภูเขาในป่าในเกาะเสม็ดเนี่ยอยู่ประมาณแบบเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะกว่าที่เขาจะแบบมาเจอระหว่างนั้นเขาแบบ ช่วยด้วยอันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้ทำตอนนั้นกูไม่มีอารมณ์มันไม่มีอารมณ์ที่จะแบบ
อ้าว
เล่นตลกอะค่ะมึง อ่ะก็น่ะฉันก็คือหลงป่าอยู่ในเสม็ดเนี่ยประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ท่ามกลางความมืด อ่ะ เรื่องของเราสองคนได้เล่าไปหมดแล้ว
ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องจริงอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องเท็จถึงเวลาที่สภาเผ่าจะต้อง พิจารณาแล้วค่ะแป๋มปดหรือมดเท็จค่ะ
หมดเท็จ
อาจากนี่นะเป็นคนที่ว่ายน้ำขอวิเคราะห์เรื่องของพี่มด
ค่ะ
เออ
ยังไง
ค่ะ คือนักกีฬาว่ายน้ำอ่ะเราอ่ะจะซ้อมอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
กางเกง
การกางเกงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรู้ว่าความเร็วเราเท่านี้เราจะตวัดตัวเพื่อไปฟรีสไตล์ดันอะไรกับ
ใส่อยู่บ่อย
ฉันขอเปิดเผยความจริงว่าฉันก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหมือนกัน
มันเกิดขึ้นได้ยาก
ๆเลิศนะเลิศนะฉีกหน้ากาก
เพราะว่าอะไรรู้ปะจังหวะของถ้ามันหมุนแบบนักกีฬาจริงๆอ่ะที่มันเป็นลักษณะที่สี่ท่าอย่างเงี้ย
ว่ามันไม่เคยหลุด
อืม
เขาเรียกแต่เขาเรียงท่าถูกนะ
ถูก
แล้วเรื่องลูกเขาก็ถูก
ใช่
แต่เวลาที่มันหมุนปุ๊บมันจะมีจังหวะที่พุ่งก่อนที่มันจะจ้วงอ่ะ
แต่เขาต้องซ้อมมาอยู่แล้ว
ใช่
แต่พอจะตีปุ๊บเนี่ยท่าก่อนหน้าที่จะเป็นท่าฟรีสไตล์มันคือท่ากบ
ที่สี่ อ๋อมันขึ้น
ซึ่งมีลักษณะของการทำอย่างนี้
ว้า
กางเกงมันเข้า
มันไม่หลุดแน่นอนใช่ไหมมันจะเข้ามา
มันเข้าออก
เกมันจะเข้ามา แล้วคนเราถ้ามันหลุดเนี่ยมันก็ต้องแบบเอ๊ะแล้วนิดนึงแล้วก็ดึงปื้ดอาจจะว่ายต่อเลยก็ได้อย่างนี้นะเออ
อะไรอย่างนั้น มันไม่มีทางที่จะหลุดแล้วก็เอาตีนยันนี่กันเอาตีนทีบออกนี่กัน
แล้วจะไหนยังไม่ได้วิจารณ์แม่เลยนะยังไม่ได้วิจารณ์แม่เลยนะ
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์จะเป็นเรื่องเท็จเหมือนกัน
เพราะเสม็ดอ่ะ
เหมือนกัน
เพราะเสม็ดอ่ะดึกดึกอ่ะมันก็มืดจริงเพราะว่า
อ๋อ ที่หล่อนไปเที่ยวแล้วได้ผู้ชายใช่ไหม
ดึกดึกที่ไหนอ๋อ
ไม่งั้นคนเขาจะไปตามโขดหินได้ยังไงล่ะ
ดึกดื่นที่ไหนก็
มันมีจริงขยะ เดินไปแล้วอุ๊ยชนไหลอะไรกันอย่างเงี้ยมันมืดจริงๆตอนนั้นมันมืดสนิทจริงๆ มันหลงได้ แต่ที่ประเด็นคือว่าเดินกลับตั้งแต่2 ทุ่มบะจริงค่ะเมาจนถึงตี 2
นี่คือเรื่องมือเขาอาจจะนอนฟุบเมาฟุบตรงนั้นแล้วก็ให้คนมารับก็ได้อาจจะไม่หลงก็ได้
ไม่มีทางอ่ะเขาเป็นคนฉลาดเขาจะนอนฟุบทำไม
ก็เขาเมา
แต่ประเด็นฉันสำหรับฉันว่าพี่มดมีสิทธิ์
พี่มดใช่ไหม
แต่ก็เข้าใจ
แต่นี่ว่าหม่อมแปลกมาก
ไม่เพราะเขาตอนเล่าเขาดูเลิกลักด้วยสังเกตเปล่า
ไหน สรุปค่ะ
ใครว่ายายป๋อมแปมปด
ฉันรู้สึก เงินก็เป็นของกูแหละกูว่าเขาเมาแล้วก็ฟุบตรงนั้น แล้วก็โทรศัพท์ขึ้นโรงแรมไปห้า
อ๋อได้หลงป่า
เดินหลง
อันนี้หนึ่งมีแม่มียายก๊อตด้วย
ใครพูดนะเมื่อกี้บอกว่าเวลาพูดแล้วไม่ค่อยเอ่ยรายละเอียดไม่ค่อยเอามือเอาไม้อย่างเงี้ย
ก็พูดแต่
นางไม่ค่อยทำเวลานางโกหกนางจะมาเยอะ นี่คือแปมปดนี่ว่าแปมปด
พี่มดทำหน้าเศร้าทำไมคะ
ไม่เรื่องพี่มดมันเป็นจริงไม่ได้เลยเนอะ ตอนเขาเล่าเขาเลิกลักมาก
แล้วก็เนาะ
มันดูพิรุธหนักมาก
เพราะฉะนั้นสภาเผ่าคะ
โอเค
สรุปค่ะ
เมื่อกี้แปมปด
อยู่คนเดียว
คนเดียวฉันคนเดียว
และมติคือ
ก๊อตด้วย
ไม่เป็นไรนะแม่เนาะ
เอกฉันท์เสียงส่วนมากไง
ได้
หมดเท ตื่นเต้นอ่ะ
มันต้องเทสอยู่แล้ว มันจะจริงได้ไง
3,000 บาท ชาวกล้องแสนสุขจะได้รับหรือเปล่าใครที่โกหกตกนรกลงไปด้านล่างเลยนะคะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเรื่องจริงเหรอ
เฮ้ยมันจะจริงได้ยังไงวะ
สรุปก็คือแปมปด
ก็คือเรื่องของหมอเป็นเรื่องจริงนะแล้วก็จริง 100% เลยก็คือการที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำในวัยเด็กของมดอะทำให้มดอะมีคอลเลคชันกางเกงว่ายน้ำเยอะมาก โอ้ มันเยอะมากๆมันก็ต้องจริงอยู่แล้วคนนึกออกว่าคนที่เป็นแบบว่ายน้ำเยอะๆมันก็ต้องมีกางเกงสต็อกไว้เยอะๆแต่บังเอิญวันนั้นน่ะไปเลือกหยิบเอาตัวนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้ใส่มาสักพักนึงแล้วแต่เรารู้สึกว่ามันก็สต็อกมันก็ใช้ได้หมดอยู่แล้วมันก็แบบเราใช้ว่ายอย่างเงี้ยแต่ดันไปเลือกหยิบเอาตัวนี้
ขอบกรอบนะตัวขอบกรอบ
ใครจะไปรู้ว่ามันนำพาความหายนะมาสู่เรา หมดจะแก้ปัญหาด้วยกันแบบว่า ให้กรรมการอะไรแถวนั้นน่ะซึ่งเป็นคนนอกไปเลยอ่ะแบบ เอาผ้ามาให้สุดท้ายแล้วจริงๆไม่มีใครรู้เลยแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือกางเกงว่ายน้ำตัวนั้นน่ะ
ยังอยู่ในสาย
มดไม่หยิบมานะเพราะถ้ามดไปหยิบนะคนจะรู้ทันทีว่าเป็นของมดมดแต่ใจว่ามดไม่หยิบเลยแล้วมดแบบห่มผ้าสวยๆไปเลย
แต่ตอนนี้เขารู้แล้วค่ะ
แล้วก็ตอนนี้จนถึงวันนี้กางเกงว่ายน้ำของหมอแต่ก็ยังไม่มีใครหยิบนะจ๊ะ ก็ยังลอยแบบเหมือนเป็นอาถรรพ์ว่าคน
ลอยเป็นสาหร่าย
ใช่
มันไม่จริงอยู่แล้ว
เฉลยไปแล้วเฉลยไปแล้วเฉลยไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คอกแสนสุขนะคะไม่ได้รับ 3,000 บาทไปนะคะเย้ถือว่าเราทำได้ดีมาก ซึ่งเกมนี้เรามีความตั้งใจว่าจะถ้าแบบอยากไปเล่นที่ไหนก็ไปเล่นได้คุณผู้ชมอยากให้เราไปโป๊ปดหมดเท็จให้เขาได้ยินเราก็สามารถไปได้เพราะฉะนั้นลองคอมเมนต์กันมานะครับเผื่อเราจะไปเล่นเกมแป๋มปดมดเท็จไปโกหกตอแหลคุณได้สนุกสนานกันนะคะอ่ะวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณข้าวแสนสุขก่อน แล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเราต้นเด็กของเรานะคะมาดามมด ขอบคุณแม่กจิที่ อุตส่าห์เตือนแล้วก็ไม่มีใครฟัง
2,000ได้ไหมนะ